เดี๋ยววันนี้เรามาเริ่ม400 ท่านแล้ว มาดูเทคนิคทริคในการดูจัมโบ้หนึ่งดีกว่าเดี๋ยวพออธิบายให้ดูนะฮะ จัมโบ้หนึ่งเนี่ยเป็นพระที่ปิดตาที่แพงอันดับต้นๆของหลวงปู่โต๊ะ ก็จะมีเนื้อที่เล่นกันเนี่ยทั่วๆไปที่เราเจอ 1,200 กว่าองค์เนี่ยเป็นเนื้อใบลานส่วนเนื้อเกสรเนี่ยไม่มีตะกรุด จะมี57 องค์แล้วก็เนื้อผง พุทธคุณเนี่ย ก็จะมีเพียง16 องค์ เดี๋ยวเรามาดูว่ามีตำหนิอะไรซ่อนอยู่นะครับ สวัสดีครับพี่สมชัยผ้าม่านพี่ธรรมศิลป์พี่ไพบูลย์พี่วิชัยเอี่ยมศรี เดี๋ยวผมตีกล้องให้ดูนะอันนี้เป็นทริคที่อาจจะผมได้บ่อยนะแต่ละครั้งก็มาเคยมีหลายครั้งที่ได้หลายๆองค์แล้วสมัยก่อนเนี่ย อาจจะลูกค้าน้อยตรงนี้ก็ตามลูกค้ากลับมาเนี่ยเดี๋ยวดูนะฮะนี่ผมชี้ให้ดูตำหนิต่างๆที่ซ่อนอยู่นะฮะเห็นไหม เส้นใบหูมีสันคมๆอีกเส้นเล็กๆตรงกลาง ใบหูและมีเส้นแตกที่ซอกใบหูเห็นไหม นี่ฮะเดี๋ยวผมชี้ให้ดูแล้วก็มีบล็อกสายฝน เดี๋ยวนี่เดี๋ยวผมชี้ให้ดูนะชี้ตำหนิที่ซ่อนอยู่เนี่ยเก๊เนี่ย ไม่รู้จะหาองค์ไหนที่คมๆถอดได้ติดเส้นแตกข้างใน สันขอบมาดูตำหนิซ่อน ที่เมื่อกี้ผมเกริ่นให้ดูนะฮะเพื่อนๆส่องไปดูนะองค์สวยๆเก๊ถอดไม่ติดดูนะฮะ เห็นไหมตำหนิในซอกหูเล็กๆเนี่ย สายฝนเห็นแล้วคราวนี้ให้ดูที่ซอกหูเห็นไหมมีเส้นแตกเล็กๆผมสังเกตหลายองค์แล้วไม่ติดเห็นไหมเส้นเล็กๆเลยเนี่ยฮะ ตรงร่องใบหู ด้านซ้ายมือนะฮะนี่ฮะ เพราะว่าเขาต้องหาองค์ที่แชมป์เลยถึงจะกดเห็นตำหนิ มาดูอีกฝั่งหนึ่งฮะอีกฝั่งหนึ่งก็มีเส้นแตกดูนะ เห็นไหม ดูนะ สันขอบหูมีเส้นแตก ในเนื้อพระเนี่ยส่วนใหญ่จะมีเส้นเกศาอยู่ในเนื้อผสมด้วยเดี๋ยวดูนี่นะ สันขอบคม คมคมมีจุดคมคมแล้วมีเสี้ยนสายฝนเนี่ยตามพื้นเนี่ย องค์ที่ไม่ได้ใช้นะองค์ที่ใช้แล้วอาจจะเสี้ยนหายไป ยังไม่มีเข้ามายันตี ดูนะครับเดี๋ยวให้ดูคร่าวๆนี่ดูนะ เห็นไหม เห็นเส้นเห็นไหมสันคมๆนี่ฮะเป็นตำหนิที่เส้นแตกๆคมๆนี่ฮะ นี่ผมจะแกงให้ดูเลยว่าเก๊เนี่ยพยายามทำแต่ถอดติดยากเพราะว่าพระเนี่ยเขาเป็นเส้นแตกที่เกิดในพิมพ์ในการแกะบล็อก แล้วเรามากดถอดใหม่เนี่ยเส้นพวกนี้ก็จะไม่ติด เพราะจะติดยากเพราะว่าเป็นสันขอบคมๆดูนะฮะเห็นไหมฮะผมขยายให้ดูเต็มที่เลยนะฮะ นี่ฮะ อันนี้จุดอาจจะไม่ติดได้แต่ส่วนใหญ่จะเห็นนะนี่เห็นไหมจุด เป็นจุดนี่ฮะนี่หูจุดนี่ สันขอบดูไกลๆก็เห็นนะฮะสันขอบเดี๋ยวให้ดูนะฮะสันขอบ เห็นไหมคมไหมนี่ฮะเป็นสันตั้งคมๆดูนะนี่องค์นี้ถือว่าสวยมากแล้วก็เส้นแตกนี่ พื้นเราก็จะเห็นเนี่ยจะมีพื้นคล้ายๆอันนี้มีคราบแป้งโรยพิมพ์อยู่ธรรมดาเราจะเห็นเป็นพื้นเนี่ยคล้ายๆพื้นเสี้ยนสายฝนติดอยู่ ตรงนี้ก็มีตำหนิซ่อนอยู่นะฮะเห็นไหมเดี๋ยวผมให้ดูด้านข้างนะ ในบล็อกจะมีเส้นแตกซ่อนอยู่ นี่คือตัวตัดที่ซ่อนอยู่ ปิดตาอย่างนี้เนี่ย ผมรับเช่าตั้งแต่800,000 900,000ขึ้นไปนะถ้าองค์สวยจัดๆไม่สวยก็ 5-6 แสนสวยมาก บางองค์สวยจัดๆ 8-9 แสนถึง1 ล้านบาทนะฮะราคากลางๆนะ เพราะว่าจัมโบ้หนึ่งเนี่ยจำนวนการสร้างน้อยมากดูนะครับเดี๋ยวให้ดู อันเนี้ย ก็เป็นองค์ที่ไม่ได้ใช้เลยจะมีเส้นนี้ นี่ฮะเห็นไหมเส้นตรงนี้ ในแม่พิมพ์ในบล็อก เหมือนกับ ปิดตากระหนกข้างก็จะมีเส้นแกะบล็อกแบบนี้ดูนะฮะ แต่ถ้าองค์ที่ใช้มาแล้วเนี่ยเส้นอาจจะหายได้นะนี่คือพระที่ไม่ได้ใช้ผิวแป้ง 100% เต็มจะเป็นอย่างนี้ตำหนิให้เราเห็นหมดทุกด้าน ดูนะครับ สองฝั่งของพระเนี่ยความหนาด้านหนึ่งจะหนากว่าดูนะ ด้านนี้ความหนาจะหนากว่า ส่วนบนเล็กส่วนกลางหนาส่วนปลายเล็ก เห็นไหมสองฝั่งขนาดจะไม่เท่ากันฝั่งหนึ่งหนากว่าบางกว่าเกิดจากการแกะบล็อกตั้งแต่ทีแรก ตะกรุด มีดอกเดียวแต่ถ้าเป็นเกสร ไม่มีตะกรุด เกสรไม่มีตะกรุดเกสรได้มาก็เคยมาไลฟ์สอนแล้ว แต่ว่าไม่ค่อยสวยตรงนี้ค่อนข้างจะสมบูรณ์ให้เพื่อนๆได้เห็นความชัดเจน หลวงปู่โต๊ะเนี่ยของเก๊ที่เราเจอบ่อยๆเนี่ยเขาจะเขียนคำนี้เป็นคำว่า วอแหวนหลวงปู่โต๊ะจริงๆจัมโบ้หนึ่งแกะบล็อกเป็นคำว่าหลางปู่โต๊ะเพราะว่า แกะบล็อกผิดไม่มีหัววอแหวนเป็นสระอา เราจะอ่านว่าหลางปู่โต๊ะอันนี้คือทริคเล็กๆน้อยๆนะ ของเก๊เขาอาจจะรู้แล้วว่าแกะบล็อกผิดตอนนั้นเขาไปแกะเป็นหลวงปู่โต๊ะหมด จริงๆไม่ใช่ทุกองค์แกะบล็อกผิดตั้งแต่สมัยหลายสิบปีก่อน คือแกะแล้วเนี่ยไม่มีคำว่าหัววอแหวนเขาอาจจะเขียนวอแหวนแบบนี้ แต่ไม่มี หัวลูกน้ำวอแหวนก็เลยอ่านเป็นหลางปู่โต๊ะอันนี้ก็เป็นทริคอีกเล็กๆน้อยๆในการดู ยันตีนิสิงเหนะตรงนี้ค่อนข้างสวยจัดตรงนี้สำหรับ สวยแชมป์พรีเมียมเลยนะฮะผมหยิบมาให้ชมเนี่ยเห็นไหมตำหนิตรงนี้ นี่ดูนะฮะนี่ สวยจัด อาบาก้ารุ่น 9 ปัจจุบันอยู่ในเรทราคาแสนบวกลบอันนี้ก็มี2บล็อกอีกบล็อกที่มีคำว่าไม้โทคล้ายๆชูเลข2ลิโพจะแพงกว่า10,000 กว่าบาท พิมพ์เดียวกันนะมีทั้งสายฝนแล้วก็มีชูเลขไม้โท นี่ครับ อันนี้ดูคร่าวๆก่อนเดี๋ยวก่อนมาดูพระอย่างอื่นกันนะฮะ นี่ดูความคมชัดนะฮะนี่นิ้ว เนี่ยเส้นแตกที่นิ้ว องค์สวยๆเราจะเห็นนะฮะเส้นแตก นิ้วโป้งมีเส้นแตกอีกนิ้วนะฮะเล็กๆเกิดจากการแปะแกะบล็อกอันนี้ก็มีเส้นแตกในร่องใบหูพื้นจะมีเส้นสายฝนเห็นไหมฮะ เพียงแต่ว่าผมไม่ได้ปัดแป้งพิมพ์เดิมๆเลย เผื่อเพื่อนๆเจอเนี่ยเมื่อปีที่แล้ว ก็ประมาณ 7-8 แสนปีนี้ก็ขยับขึ้นถ้าหลายปีก่อนองค์หนึ่ง 4-5 แสนเรียกว่าราคาพระหลวงปู่โต๊ะเนี่ย ช่วงหลายปีหลังขยับขึ้นมากราคาขึ้นเยอะมาก ดูนะฮะ เดี๋ยวให้ดูความคมชัดนะว่าทำไมอ่านมาดูอีกทีนะตำหนิที่ซ่อนที่หูของจัมโบ้หนึ่งดูนะเห็นไหมเส้นแตก เห็นไหมมีเส้นแตกเล็กๆที่ใบหู เดี๋ยวผมค้างไว้นิดนึงแล้วเดี๋ยวผมจะมาเอามือเอา ดินสอชี้มีเส้นแตก ดูนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูอย่างอื่นเพิ่มเติมนะฮะนี่ เห็นไหมเส้นแตกเล็กๆนี่เห็นไหมฮะเล็กๆคมๆสันมีเส้นคมๆเลยเห็นไหม เก๊ถอดไม่ติดนะ เก๊ถอดไม่ติด เพราะว่ามันอยู่ในร่องใบหู แล้วสันก็ถอดไม่ติดเนี่ยดูทั้งสองฝั่งเลยนะครับนี่ฮะ เห็นไหม แต่ก็จำพิมพ์ด้วยส่วนหนึ่งนี่ฮะ จำพิมพ์จำทรงด้วย อันนี้ก็เรียกว่าสวยจัดเอาสลับโชว์นะตรงนี้สวยจัด